สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะซันนี่ค่ะ
คำถามแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ
เตรียมตัวยังไงกับแฟนคอนครั้งนี้บ้างคะ
ครั้งนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวสุดๆไปเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มคุยงานจนถึงวันนี้ เป็นระยะเวลาประมาณครึ่งปีได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ร้องหรือว่าคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็มีร่วมคิดร่วมทำกับพี่ๆทุกๆคน ก็หวังว่าคอนเสิร์ตวันนี้จะออกมาดีนะคะ และจะทำให้ทุกคนชื่นชอบค่ะ
ความท้าทายในการทำแฟนคอนเสิร์ตครั้งนี้มีอะไรที่อยากโฟกัสเป็นพิเศษบ้างคะ
โฟกัสเป็นพิเศษอะค่ะ อยากโฟกัสทุกจุดอะค่ะ อยากให้มันออกมาดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงบนเวที หรือว่าจะเป็นพ็อปด้านหลัง หรือว่าเสียงของหนูเองนะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่หนูอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ หนูว่าสำคัญทั้งหมดเลยค่ะ
อยากให้แฟนๆได้รับอะไรจากแฟนคอนครั้งนี้ของซันนี่คะ
ก็อยากให้ทุกคนได้รับรอยยิ้มแล้วก็ความสุขกลับบ้านนะคะ แบบดีใจที่ได้มางานในวันนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้ฟังเสียงหนูนะคะ
เห็นว่าแฟนคอนครั้งนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย พอจะบอกได้ไหมว่าเป็นใคร
ก็เดี๋ยวจะได้เจอแล้วค่ะ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ประมาณค่ะ
แฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นผลงานของซันนี่ที่ไทยบ้างไหมคะ
ก็ถ้ามีงานดีๆเข้ามาก็ยินดีค่ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
มีศิลปินหรือดาราไทยที่อยากทำงานด้วยเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อ จริงๆแล้วหนูอยากจะ ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะร่วมงานกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าหนูจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากตัวเขาแบบที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็มีโอกาสก็อยากจะรู้จักกับพี่ๆเพื่อนๆให้มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้อะไรได้มากขึ้นด้วยค่ะ ไม่มี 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 ไม่มีเฉพาะเจาะจงค่ะ
อยากร่วมงานกับทุกคน
อยากร่วมงานกับทุกคนค่ะ
เอ่อแฟนคอนในครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดที่เมืองไทยครั้งแรกแล้วก็เป็นบ้านเกิดด้วยรู้สึกกดดันไหมคะ
ไม่กดดันค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็อยากจะกลับมา หนูว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นงานแรกแบบเป็นงานแรกที่ใหญ่สำหรับหนูที่ได้ทำงานที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ตอนที่ได้รู้ว่าจะสามารถทำแฟนคอนเสิร์ตนี้ได้นะ ตอนนั้นคือตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ได้มีความกดดันอะไรเลย อยากให้ทุกคนมาจอยมาสนุกกับคอนเสิร์ตของหนูครั้งนี้ค่ะ ค่ะ
ซันซันนี่มีโอกาสได้ทำงานในวงการบันเทิงมาเยอะแล้วนะคะ คิดว่ามีงานไหนที่เรา อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำอีกบ้างคะ
จริงๆ หนูก็เคยลองทุกๆงานแล้วค่ะ แต่ว่าเอ่อหนูว่าหนูยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ ไม่ว่าจะแบบเรื่องเอ่อทางด้านร้องเพลงหรือว่าเอ่อเรื่องแฟชั่นเรื่องอ่าละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าหนูยังต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะ ใช่ค่ะ หนูพูดอะไรอยู่คะเนี่ย หนูงงตัวเองเลย <laughs> ได้ไหมคะ
ได้ต่อเลยนะคะคิดว่าในอนาคตจะกลับมาทำงานที่เมืองไทยเต็มตัวไหมคะ
ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสดีๆ ก็อยากจะรับไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าร้องเพลงหรือว่างานอื่นๆ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเอาต้องดูต้องดูกล้องไหนดีคะ
เอ้ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
โอเคนะอย่างที่รู้กันว่าที่เมืองจีนในวงการบันเทิงมีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะคิดว่าอะไรคือจุดเด่นของเราที่ยังทำให้เรายังเป็นที่สนใจได้
โห ความสวยของหนูหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ ล้อเล่น <laughs> พูดเล่นได้ไหมคะ พูดเล่นได้เนาะไม่หนูล้อเล่นค่ะ หนูว่าอันนี้ หนูว่าทุกคนชอบหนูในมุมมองที่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าชอบอะไร ต้องถามเขาอะค่ะ วันนี้มากันเยอะ เดี๋ยวลงไปถามจ่อไมค์ถามแฟนคลับได้นะ ข้างล่าง
คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของซันนี่ที่ยังทำให้แฟนๆตกหลุมรักอยู่คะ
อันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวลองถามพี่ๆที่วันนี้มาดูคอนเสิร์ตนะคะจ่อไมค์ถามได้เลยค่ะนะเดี๋ยวหนูเอาลงไปถามให้ก็ได้ อยู่ข้างล่างนี่เอง <laughs>
คาดหวังอยากเห็น energy แบบไหนจากแฟนๆชาวไทยคะในวันนี้
Energy แบบไหนอะคะ ได้หมดค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้ที่สุดก็คือรอยยิ้มของทุกๆคนค่ะ เพราะว่าวันนี้หนูมาแจกรอยยิ้ม ก็อยากให้ทุกคนได้รับรอยยิ้มที่หนูแจกไปค่ะ
สิ่งที่ทำให้อุ่นใจทุกครั้งเวลาได้กลับเมืองไทยเวลามาทำงานที่เมืองไทยอะค่ะ
อุ่นใจทุกครั้งอะค่ะ หนูว่าน่าจะเป็นครอบครัวของหนูค่ะ ใช่ เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าหนูเพิ่งกลับมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ กลับมาเมืองไทย จริง ๆ แล้วก็คือกลับมาก็มาพักผ่อนด้วย แต่ว่าหนูว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้หนูแบบอ่าสามารถแบบต่อยอดทำอะไรได้ต่อ คือเป็นเพราะว่าอ่าแรงสนับสนุนจากครอบครัว แล้วก็หนูได้มาชาร์จแบตกับครอบครัวค่ะ หนูตอบอะไรอยู่อะ หนูตอบหนูตอบถูกไหม
โอเคเนาะอ่ะเล่าถึงการทำงานที่เมืองจีนนิดนึงค่ะได้นำ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมอะไรไปเผยแพร่บ้างแล้วก็คนจีนว้าวกับอะไรที่ซันนี่เอาไปเผยแพร่และแนะนำบ้างค่ะ
หนูว่าหนูเผยแพร่มากที่สุดน่าจะเป็นอาหารไทยค่ะ แล้วก็อ่ามีแบบที่ท่องเที่ยวค่ะ ที่ท่องเที่ยวที่หนูที่หนูรู้ว่าตรงไหนสวยตรงไหนสนุก จะเป็นสองอย่างนี้มากกว่าค่ะ แล้วก็มีแบบเพื่อนๆที่แบบอ่าเวลาอยากมาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้หนูสอนคำภาษาไทยสักสองสามคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบมาเที่ยวจะได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ล่าสุดได้มีโอกาสเข้าร่วมแฟชั่นโชว์กับ Kenzo ใน Paris Fashion Week สองพันยี่สิบสาม ด้วย เล่าถึงความรู้สึกที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมงานในครั้งนี้หน่อย แล้วก็ดูความรู้สึกที่ได้ชมแฟชั่นโชว์ในครั้งนั้น
ก่อนอื่นนะคะก็ขอบคุณนะคะ Kenzo ที่ให้โอกาสดีๆ ได้ไปดู Fashion Week ในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลย และครั้งนี้ก็ไปฝรั่งเศสก็ถือว่าเป็นรอบที่สองค่ะ รอบแรกคือไปเที่ยว รอบที่รอบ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 นี้คืออ่าไปทำงานก็ดูมีความแตกต่างเยอะค่ะ แต่ก็สนุกค่ะ สนุกไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่น หรือว่าจะเป็นแบบอ่าเรื่องอ่าวิวทิวทัศน์ของเขาอะค่ะ
ได้ยินมาว่าตัวจริง
หนูตอบอะไรอยู่อะ หนูตอบถูกไหม
โอเค
โอเค
โอเคอ่ะต่อนะคะ ได้ยินมาว่าตัวจริงของซันนี่ในวันที่ไม่ทำงานจะไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเลย แล้วเพิ่งหัดแต่งหน้าเมื่อไม่นานมานี้
ค่ะ อ่ะค่ะ
skill การแต่งหน้า up level ถึงขั้นไหนแล้วคะ
ก็ยังอยู่ตรงนั้นละค่ะ ก็ถ้าพี่ๆทุกคนอ่าได้ดูคลิปอ่าหนูเรียนแต่งหน้าด้วยตัวเองอะค่ะ ก็ยังอยู่ในคลิปสุดท้ายตอนนั้น ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักค่ะ
เอ่อตอนไป Paris Fashion Week
เฮ้ยร้อน ร้อนร้อน <laughs> ขอโทษ ไม่เป็นไรค่ะ มาเลยค่ะ
ต่อเนาะ
ต่อค่ะ
ตอนไป Paris Fashion Week นะคะ สองพันยี่สิบสาม ครั้งนั้นมีเรื่องราวอะไรสนุกๆเล่าให้พวกเราฟังไหมคะ
จริงๆ หนูว่าเอ่อเอาเป็นความสนุกถือว่าแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มากกว่าค่ะ เพราะว่าจริงๆเอ่อหนูไม่ได้มีโอกาสได้ไปดูแฟชั่นอะไรเยอะขนาดนั้น แล้วครั้งนี้ได้ไปดูแล้วก็เอ่อได้เห็นวิวสวยๆ ได้เห็นเสื้อสวยๆ แล้วก็ตัวหนูเองก็สวยวันนั้น
เอ่อภูมิใจในตัวเองยังไงบ้างคะ จากวันที่ไปเมืองจีนแบบไม่มีใครรู้จักแล้ววางเดิมพันชีวิตตัวเองแบบไม่รู้อนาคต แต่วันนี้เรากลายเป็นที่รักของแฟนๆแล้วทั้งไทยทั้งจีนเลย
ภูมิใจเหรอคะจริงๆแล้วเอ่อภูมิใจหนู หนูไม่เคยหนูไม่เคยภูมิใจในตัวเองเลยเอาเอาถ้าถ้าถ้าสมมติว่าพูดถึงในเรื่องของการทำงานนะคะเพราะว่าหนูก็ยังแบบตั้งใจในงานในทุกๆวันแต่เอ่ออะไรที่ทำให้หนูรู้สึกว่าโอเคหนูภูมิใจที่แบบวันนี้หนูได้ได้มายืนอยู่จุดเนี้ยคือหนูได้ฟังเสียงจากปากคุณพ่อคุณแม่ว่าฉันภูมิใจที่มีลูกแบบเธอขอบคุณที่แบบเป็นความภาคภูมิใจให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนั้นหนูถึงรู้สึกว่าอ๋อเราก็มีอะไรที่แบบน่าภูมิใจเหมือนกันเนาะ
โอเคนะคะสองคำถามสุดท้ายค่ะ
ใช่ค่ะ
อัปเดต ผลงานอื่นๆกันบ้างค่ะ ปีนี้มีอะไรให้แฟนๆ ได้ติดตามอีกไหมคะ
ก็ก่อนอื่นนะคะ หนูว่าตอนนี้ก็มีเรียลิตี้โชว์นะคะที่ประเทศจีนค่ะ ก็คือไอฉีอยู่ที่ไอฉีอีนะคะ ก็ทุกคนสามารถดูได้ตอนนี้ก็กำลังฉายอยู่ แล้วก็ในอนาคตก็ตอนนี้พยายามที่จะคุยเรื่องคอนเสิร์ตที่เมืองจีนอยู่ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็พี่ๆก็ไปดูได้นะคะ บินไปประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ก็น่าจะถึงแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ในอนาคตก็ยังมีผลงานเพลงต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะแบบเพลงไทย เพลงจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ และอนาคตมีงานอะไรก็หนูก็ยังจะตั้งใจทำให้เต็มที่ ก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักตัวหนูมากขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าหนูเป็นคนยังไงมากขึ้นด้วย
คำถามสุดท้ายนะคะ มีอะไรที่อยากจะบอกแฟนๆ บ้างคะ แล้วก็ฝากถึงงานในวันนี้หน่อย
ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะ ที่ support แล้วก็มาในงานวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็อยากให้ทุกคนสนุก เพราะว่าจริงๆแล้วหนูถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเปิดแฟนคอนที่เมืองไทย ถือแล้วถือว่าเป็นครั้งแรกที่แบบได้พบปะกับแฟนชาวไทยแบบจริงๆจังๆสักทีค่ะ เพราะเมื่อก่อนก็คือทำคอนเสิร์ตอยู่แค่เมืองจีนนะคะ ครั้งนี้มาก็ตั้งใจค่ะ หนูตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกเพลงหรือว่าเรื่องแบบเรื่อง story ที่หนูอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็มาสนุกกันค่ะ มาสนุกกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเบรกซับหน้านิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อย insert